สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาตัวการ set zero ของเครื่องบด DF64V นะครับ อันดับแรกเลย ปัญหาก็คือได้รับแจ้งมาว่า บดเบอร์ศูนย์แล้วเฟืองยังไม่ชนกันเลย ปรับถึงเบอร์ศูนย์แล้วปรับเบอร์ต่ำแล้วยังรู้สึกว่ายังบดได้ละเอียดไม่พอเลย สิ่งแรกก็คือถ้าคุณลูกค้าลองก็คือเปิดเครื่อง แล้วปรับมาที่เบอร์ศูนย์ เสียงเฟืองยังไม่ชนกัน สุดแล้วแน่นแล้วบดได้ก็ยังไม่ละเอียด เสียงเฟืองก็ยังไม่ชนกันนะวิธีการแก้ปัญหา ทำอย่างไรบ้าง ปิดเครื่องก่อนครับ อันดับแรกปิดเครื่องนะ ให้ถอดตัว เฟืองออกมาทำความสะอาดก่อน แต่อันนี้ผมทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็ให้ ปัดฝุ่นเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดให้ละเอียด แล้วก็ดู เรื่อง alignment ว่า mark alignment ตรงไหม อันนี้ทำความสะอาดแล้ว แล้วก็เอาเครื่องดูดฝุ่นแปรงปัดทำความสะอาดคลีนให้หมดให้สะอาดแต่ไม่ต้องเอาไขควงไขตัวเฟืองออกมานะครับ เพราะไม่งั้น calibrate ตัวนั้น alignment เสียนะครับ ห้ามไข สิ่งแรกก็คือทำความสะอาดเสร็จแล้ว ประกบตัวบนเข้าไปดูตำแหน่ง mark alignment ประกบแล้วทีเนี้ยจุดเนี้ยจะมีลูกค้าพลาดกันเยอะครับบางทีเราอาจจะใส่ไม่สนิทเห็นไหมตัวเนี้ย ตัวยางรองตัวประเก็นเนี่ยครับเราต้องใส่ให้แนบสนิททั้ง3ด้านนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันยังลอยอยู่นะ ต้องขยับมานิดนึง เราให้รู้สึกว่าลง ครบทั้ง3ด้านโอเคทีเนี้ยมันก็จะเฟืองเขาก็จะยุบตัวลงไปตามเซตมาละ ก็ประกบตัวบนลงไป หมุนตามเข็มนาฬิกา ให้แน่นเลยครับ โอเคให้แน่นนะ โอเคอย่างถัดไปก็คือนำตัวประแจ ไข ตัวนี้ ตัวแหวนครอบตัวแหวนบอกเบอร์บดให้หลวมก่อนให้หลวมเห็นไหมครับหลวม ทีนี้ให้เราเปิดเครื่อง แล้วหมุนเกลียวบนตัวนี้ครับหมุนเกลียวบนนะไม่ใช่ตัวแหวนตัวนี้นะไม่ใช่ตัวแหวนตัวนี้นะหมุนเกลียวบนนะครับ หมุนตามเข็มไปเรื่อยๆจนให้เฟืองมันชนกัน อันนี้คือเสียงเฟืองชนกันนะครับ เพราะว่าเราได้ทำความสะอาดละไม่ใช่เสียง ผงกาแฟละ แล้วก็คืนเขานิดนึง ให้ไม่มีเสียงโอเคเราจะ mark ตำแหน่งนี้ไว้ที่ zero ก็คือ0นะครับปิดเครื่อง แล้วก็ หมุนเข็มบอกเบอร์บดเข็มชี้เบอร์บดไว้ที่ zero นะแล้วก็ล็อกมันเอาตัวประแจที่แถมให้เนี่ยในกล่องล็อกมัน อันนี้มีแถมให้อยู่ในกล่องอยู่แล้วนะครับ ล็อกมันให้ตรงตำแหน่ง zero โอเคพอแค่ตึงมือพอนะครับ ทีเนี้ย ตำแหน่งเนี้ยก็คือเนี่ยอันเนี้ยก็คือเรา set zero ได้เรียบร้อยแล้วครับ ลองดูนะเดี๋ยวเราจะหมุนไปที่ zero นะ โอเคนี่ก็คือเป็นการ set zero แค่นี้เองครับง่ายๆใช่บางทีคุณลูกค้าอาจจะเผลอไปเอาประแจปรับมันตอนทำความสะอาดแล้วก็งงว่าทำไมพอทำไมมาบดอีกครั้งหนึ่งอาจจะแบบ บดได้ไม่ละเอียดเท่าเดิมปรับไปที่ศูนย์แล้วเฟืองยังไม่ชนกันอันนี้ก็เป็นวิธี set zero ให้เขาใหม่ใช่คร่าวๆแต่โดยปกติแล้วถ้าเราไม่ไปขันมันก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหาใช่ครับผมโอเคครับผม